ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดือนหลังกุมภาพันธ์ 2567 16-29 กุมภาพันธ์ 2567 ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะส้มหล่น มีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเฮ้ยช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตค่อนข้างมากเป็นจังหวะส้มหล่นที่เหมือนโชคดีนะได้โอกาสดีๆได้อะไรดีๆนะแต่อย่าละโมบโลภมากนะโลภมากเดี๋ยวลาภหายมันเหมือนกับช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีโอกาสดีๆนะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการงานอาจจะมีโอกาสทางการงานเข้ามามากนะหรือว่าถ้าทำธุรกิจก็จะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาเยอะถ้าคุณละโมบโลภมากหรือคิดไม่ดีต้องบอกเลยอาจจะลาภหายได้เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะมีโอกาสจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตค่อนข้างมากในช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นะหรือถ้ามีคนรักก็ต้องบอกเลยจะมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมหรือคนเข้ามาจีบเยอะถ้าคุณจับปลาสองมือเดี๋ยวปลาหลุดมือได้นะหรืออาจจะหลุดไปทั้งสองตัวได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ 2567 จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมากมีโชค มีลาภ มีความโชคดีนะ มีความสำเร็จ มีความสมหวัง มีความสุข มีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิต ให้ได้เลือก ให้ได้เลือกสรรนะ ค่อนข้างเยอะ แต่อย่าละโมบโลภมาก เพราะเดี๋ยวลาภจะหาย เพราะต้องบอกเลยช่วงเวลานี้เป็นจังหวะดี มีส้มหล่น ได้โอกาสดีๆค่อนข้างมากนะ เพราะนั้นแล้วให้คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ แล้วสิ่งดีๆจะอยู่กับคุณตลอดไปเลยนะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ